สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องบูมนะคะ วันนี้ก็ มาที่
ยู จอมเทียนพัทยา
ยูจอมเทียนพัทยา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงรีสอร์ท คือเป็นรีสอร์ทที่อยู่ ติดกับหาด
จอมเทียน
จอมเทียนนะคะ นี่ นี่สวยมาก วันนี้เราก็จะมานอนกันที่นี่นะคะทุกคน
คือ welcome drink ก็คือเลือกได้สองชิ้นในนี้ ส่วนกาแฟนี้กินได้อยู่แล้ว แล้วก็น้ำอันนี้ได้อยู่แล้ว
อ
welcome drink หน้าหน้างานไม่มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องโควิด
ื ม
ก็คงให้เป็นน้ำนี่เลยเลือกเอา
อืม
อืมที่เหลือก็เสียเงิน ตามบิล
เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมรอบๆ ทั้ง breakfast ทั้งเอ่ออาหารดินเนอร์ตอนเย็นที่เป็นบุฟเฟ่ต์
ใช่
อืม
ก็ถามว่าที่นี่เหมาะกับกับกับคนกลุ่มไหน ก็ถ้าพูดดูจากองค์ประกอบแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคนมีครอบครัวมีลูกอ่ามาสวีทเป็นคู่หรือมากับเพื่อน อย่างถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวก็จะมีแบบใครใครรักสุขภาพก็จะไปว่ายน้ำเข้าฟิตเนสก็ได้
ใช่เพราะว่าที่นี่มีฟิตเนส
อ่ามี
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสระนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ดาดฟ้าชั้นเก้า ตอนนี้จะขึ้นไปชั้น
เอาอะไร
เก้านะคะ อันนี้เป็นฟิตเนสค่ะ ฟิตเนส ฟิตเนสของที่นี่อ๋อแบบมีภาพคุณหนูให้ดูแล้วก็
ห้องน้ำเป็นฟิตเนส ถ้าหนูไปว่ายน้ำ
นี่ โอ้สุดยอด
ต้องการห้องน้ำที่นี่แล้วก็ไปว่ายน้ำ
โอ้น่าสุดยอดชา
นี่เป็นฟิตเนสของโรงแรม
อืม ยิมของของที่นี่
ที่นี่
อ๋อสวยนี่นะคะวิวข้างนอก แดดร้อนมาก เดี๋ยวเราจะพาไปตรงสระน้ำกันนะคะ
ตอนเย็นก็มาว่ายน้ำได้ตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปว่ายน้ำกันตรงนี้ให้วู้ฟิลแบบ
เป็นเขาเรียกว่า oversea
Few moments later.
เรามาอยู่กันที่ข้างบน
ดาดฟ้า
ดาดฟ้า
ที่นี่เรียกว่าชั้นเก้า
ใช่
จริงมันคือดาดฟ้า
ถูกต้อง ตอนนี้บรรยากาศแบบสวยมาก
บรรยากาศร่มรื่นแดดไม่ร้อนมาก
เพราะว่าเขาจะเปิดบาร์ตรงตรงนู้นกี่โมงนะคะ
ก็น่าจะเปิดช่วงสี่สี่ห้าโมง
ใช่ ก็จะเปิดช่วงสี่ห้าโมง
อืม
ประมาณนั้นค่ะ ช่วงนี้แบบเป็นช่วงบรรยากาศดีมาก เพราะตอนแรกเราขึ้นมารอบแรกคือ
แดดร้อนบ่ายสาม
แดดร้อนมาก ค่ะเรามาอยู่กันที่ห้องอาหารแล้ว วันนี้นะคะ เรามากินบุฟเฟ่ที่นี่ หัวละ
หกเก้า
หกร้อยเก้าสิบบาทไม่รวม
สิบบาท เครื่องดื่ม
น้ำ อาหารเยอะมาก แบบเยอะจริงๆนะ
เอามาทีละน้อย
ใช่ แล้วเราเมื่อกี้เราไปไปตะเวนดูแล้วนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รับยำส้มตำไหมคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะคะ เราก็มากินเบรคฟาสต์กันในตอนเช้า
Breakfast เป็น เป็น
ของทางโรงแรมค่ะ
บุฟเฟ่ต์
ใช่ไหน อาหารเต็มเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะคะ ทุกคนเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ สำหรับทริป สองวันหนึ่งคืนของเรา อย่าลืมนะคะ
กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าถูกใจกดไลค์กันรัวๆนะครับ
อ่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องบูมด้วยนะคะวันนี้นะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ